อย.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ถือกฎหมายเยอะนะครับมีกฎหมาย 8-9 ฉบับ ใครก็ตามที่ถือกฎหมายเนี่ยคือถืออำนาจนะครับมีถืออำนาจไว้ในมืออำนาจในการให้คุณให้โทษในการจะอนุมัติหรืออนุญาต ซึ่ง คนไทยเนี่ยนะฮะมักจะมองผู้มีอำนาจว่าจะต้องคล้ายๆสยบยอมหรือว่าพยายามเข้าหาผู้มีอำนาจเพื่อจะได้มาสิ่งที่เป็นประโยชน์ของตัวเองซึ่งถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าฝ่ายของผู้รับบริการก็พร้อมที่จะเสนออะไรบางอย่างให้ผู้ให้บริการสนองเพื่อให้ตัวเองได้เกิดประโยชน์ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมาย
ก็ผมก็ คิดว่าคนที่ผมอยาก ได้มาร่วมงานมากที่สุดคือคุณหมอปฐม ซึ่งตอนนั้นเป็นรองอธิบดี กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ เพราะว่าผม เคยเป็นอธิบดีอยู่ที่นั่นปีหนึ่งแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เคยเป็นรองอธิบดีที่นั่นแล้วก็คุณหมอปฐมเป็นผอ.สถาบัน วิจัยวิทยาศาสตร์ สาธารณสุข ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยผมก็เห็นฝีมือท่านแล้วก็ ที่สำคัญนอกจาก ท่านจะเป็นคนที่ มีคุณวุฒิ ในการทำงาน ในการเรียนเป็นอย่างดีนะเพราะว่าจบ มาจาก จบปริญญาเอก มาจากจอห์นฮอปกินส์นะครับซึ่งมีไม่กี่คนนะในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย แล้วก็จบปริญญาโทก็จบที่จอห์นฮอปกิน แล้วก็ ทำงาน ในลักษณะที่เป็นผู้บริหารระดับกลางเนี่ยมาหลายปีจนรู้ฝีมือแล้วว่าเป็นคนที่ มีความสามารถสูงแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนดี เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีนะครับ
ในเรื่องการทำงานท่านเองก็มีความรอบรู้ทางด้าน วิชาการแล้วก็ทางด้าน การบริหารจัดการตรงนี้นะครับซึ่ง ไม่ว่าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับก็ไปปรึกษาท่านนะครับท่านก็จะสามารถให้ คำแนะนำให้ข้อคิดเห็นต่อผู้ร่วมงานต่อลูกน้องเนี่ยได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพวกเราจริงๆ
แล้วผมคิดว่า <coughs> เวลามีการเจรจากับต่างประเทศอย่างตอนที่มาอยู่อย.เนี่ย ก็ตอนนั้นก็มีเรื่องของการเจรจา การตกลงการค้าระหว่าง ไทยกับ EU ผมก็ให้ท่านรับผิดชอบ ซึ่งผมคิดว่าท่านก็ ทันเกมอะเวลาเจรจากับ ต่างชาติเนี่ยตอนนี้กระทรวงก็ใช้ท่าน ทำเรื่อง TPP ของกระทรวงซึ่ง ที่เทคของ TPP เนี่ยไอตัวเอกสาร TPP เนี่ยมันหนามาก แล้วเขียนอะไรซ่อนไว้เต็มไปหมด แต่ทีมของท่านปฐมเนี่ยที่ได้รับมอบหมายจากท่านปลัดเนี่ย ผมว่าเขาสามารถจะ extract ออกมาได้ว่าประเด็นไหนบ้างที่จะเป็นประเด็นสำคัญ ในการเจรจาอันไหนที่ จะส่งผลกระทบอะไรเงี้ยมันซึ่งอันนี้ก็ไปดูในภาพรวมของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งก็ผมคิดว่า ถ้าถามคนในกระทรวงว่า ขีดความสามารถทางด้านวิชาการของท่านเป็นยังไงผมว่า ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าทุกคนต้องตอบว่าท่าน สุดยอดอยู่แล้วเรื่องวิชาการ
จบหมอนะครับจบหมอ ซึ่งจบหมอเนี่ยโดยทั่วไปในขณะนั้นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ทำงานในการรักษา ประชาชนนะครับ ซึ่งก็รักษา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐเพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นแพทย์ที่จะต้องใช้ทุนนะครับใช้ทุนของกระทรวงสาธารณสุขหลังจากที่คนใช้ทุนจบเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะ บางส่วนก็จะอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขต่อบางส่วนก็จะ เรียนในสาขาวิชาชีพเฉพาะแล้วก็ ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เลือกไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับที่จังหวัดอุดรธานี ก็ไปอยู่ที่นั่น3 ปี หลังจากนั้นเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะจะมาเรียนทางด้าน ผู้เชี่ยวชาญตอนนั้นก็คิดถึงสาขา สูตินรีเวชนะเพราะว่าตอนนั้นเป็นสาขาที่เป็นที่นิยมกันนะครับ แต่ว่านึกๆไปดูแล้วเอ๊ะสูตินรีเวชเนี่ยถึงแม้จะเป็นสาขาที่สำคัญเนี่ยแต่ก็คงไม่ใช่ตัวเราอะนะครับ ที่ชอบทางนั้นนะครับก็เลยมาเรียนทางด้านสาธารณสุขนะครับ เรียนระบาดวิทยา พอเรียนระบาดวิทยาเนี่ยก็เข้าได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกระทรวงนะครับเพราะว่างานทางด้านระบาดวิทยาเนี่ย ในส่วนกลางก็จะมีความเข้มแข็งก็ย้ายเข้ามาอยู่ส่วนกลางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการทำงานทางด้านระบาดวิทยาหลายหลายเรื่องนะครับ ทำมาตลอดรวมถึงไปทำเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยด้วยนะครับก็ไปอยู่ที่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนให้ ดำรงตำแหน่งรองอธิบดีแล้วก็มาย้ายมาเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติอนุญาตการควบคุมการ คุ้มครองผู้บริโภคครับ
ท่านผมคิดว่าส่วนหนึ่งคือท่านอยู่ที่ สถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์สาธารณสุขนะมานานน่าจะเป็นเกือบ10 ปี นะครับแล้วก็เป็นสถาบันที่สร้างงานวิจัย ทั้งการวิจัยพื้นฐานแล้วงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์สาธารณสุขเนี่ยออกมาเยอะแยะ นะครับหลายตัวสามารถจะเอาไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ จากภาคเอกชนนะที่เขามาซื้อโน้ตฮาวที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าสถาบันนี้เนี่ยมีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการรับรองในระดับสากลเนี่ยหลายด้านมาก เช่น ห้องปฏิบัติการทางด้านตรวจ ไวรัส ไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าท่านรองปฐมท่านปฐมเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาท ในการพัฒนาตรงนี้เป็นอย่างมากในฐานะที่อยู่ตรงนั้นนานเป็น10 ปีเลย เดี๋ยวนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นเรียกว่า เป็น authority ทางด้าน แลบระดับประเทศ หลายแลบมากที่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับ แลบทางด้านเชื้อดื้อยาแลบทางด้าน วิจัย แลบทางด้านวัคซีนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้งานทางด้านสาธารณสุขของเราเนี่ยมันมีหน่วยงานที่ตอบคำถามสุดท้ายเพราะว่าเวลามีอะไรขึ้นมาเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มักจะเป็นกรมที่ เป็นคำตอบสุดท้ายของแต่ละเรื่องเพราะว่ามันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ก็คือเนื่องจากอย.เองเนี่ยนะครับดูแลผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หลายหลายประเภทนะครับตั้งแต่อาหารยาเครื่องสำอางนะครับเครื่องมือแพทย์วัตถุเสพติดนะครับแล้วก็วัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะครับซึ่ง มันเป็นเหมือนกับสหวิชานะครับซึ่งมีความหลากหลายทางวิชาการค่อนข้างมากนะครับตรงนั้นก็ ท่านซึ่งมากำกับดูแลงานตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความสามารถที่หลากหลายมากๆในแต่ละด้านนะครับรวมถึงทางด้านกฎหมายด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นภารกิจที่สำคัญนะครับซึ่งเราต้องนำหลัก ปฏิบัติต่างๆเนี่ยไปใช้ในการคุ้มครองผู้บริโภค ของประชาชนทั้งประเทศนะครับถือว่าเป็นภาระงานที่ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็เป็นภารกิจที่สำคัญครับอันนี้
อาหารและยาอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่เราต้องกินทุกวันนะครับ และตัวอาหารและก็ยาเนี่ยมันมีทั้งที่เราผลิตเองในประเทศ แล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศ ตัวอาหารเนี่ยอาจจะมี จุดเด่นตรงที่ว่าเราเนี่ยก็มีความหลากหลายของอาหาร แล้วก็เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของอาหาร เราอาจจะถือว่าส่งออกอาหารในปริมาณที่มากด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงความท้าทายสำหรับคนไทยก็อย่างที่บอกนะครับว่า อาหารหลายชนิดซึ่งมีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย อาจจะยังขาดเรื่องของความสะอาดเรื่องของความปลอดภัย ซึ่ง ไม่ใช่ว่า คือมีหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะความไม่รู้ หรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ ความสะอาด อันนี้เป็นหน้าที่ของอย.อย.แทน นอกจากที่เราจะต้องบังคับใช้ทางกฎหมายเนี่ยเราอาจจะต้องใช้กระบวนการในการให้ความรู้ในการที่จะสร้างเสริม ขีดความสามารถหรือว่าพลังของผู้บริโภคให้มาช่วยในการดูแลเรื่องของอาหาร คราวนี้มาดูเรื่องยาเนี่ยเรา ถ้าที่ผมมองดูเนี่ยยาเรามูลค่าตลาดปีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนกว่าล้านนะ คนไทยกินยาแสนกว่าล้านนะครับ แล้วก็2 ใน 3 ของยาที่คนไทยบริโภคต่อปีเนี่ยเป็นยานำเข้านะครับ1 ใน 3 เป็นยาที่ผลิตในประเทศนะครับ และไอ้ที่ผลิตในประเทศส่วนใหญ่ก็เอาวัตถุดิบมาจากต่างประเทศ นี่คือมูลค่าตลาดของยา ถามว่าที่เรากินไปแสนกว่าล้านเนี่ยจำเป็นทั้งหมดหรือเปล่า อาจจะมีการใช้ยาที่ไม่เหมาะสมไม่จำเป็นอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับทำยังไงถึงจะให้ประชาชนเนี่ยบริโภคยาแต่เฉพาะที่จำเป็น แล้วยาที่บริโภคเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ มีประสิทธิภาพ หน้าที่ของอย.เนี่ยนะครับก็ต้องควบคุมยกตัวอย่างเรื่องการควบคุมยาเนี่ย เราก็ต้องควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับว่าสมมติถ้าจะผลิตในประเทศเนี่ยวัตถุดิบโอเคไหมกระบวนการผลิตโอเคไหมนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียน โอเคไหมวางตลาดโอเคไหมการโฆษณาเป็นอย่างไรนะครับขีดพอ การนำการขนส่งเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือตลอดเชนนะครับตลอดห่วงโซ่ยาที่นำเข้าก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าผลิตมาจากแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือไหมแล้วก็ตัวยามีคุณภาพมีสรรพคุณหรือเปล่านะครับ
คือถ้าเกิดโดยหลักนะครับก็คือถ้าเกิดมองในแง่ของการเป็นข้าราชการคนดีเนี่ยอย่างน้อยก็ถ้าเกิดมองดูโดยหลักทั่วๆไปก็จะ มองหลักง่ายๆก็ดูในเรื่องของการครองตนครองคนครองงานนะครับนะโดยสรุปก็คือท่านสามารถปฏิบัติตามหลักของการครองตนครองงานแล้วก็ครองคนได้อย่างดีเยี่ยมครับอันนี้
ก็ต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว นะครับ แล้วก็ต้องข้าราชการนี่มันมีเรื่องที่ ต้องตัดสินใจในฐานะของ ไม่ว่าจะเป็นผู้คุมกฎ regulator หรือไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจทางด้านต่างๆของ ระดับ กระทรวงระดับกรมเนี่ย มันต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะ
อย.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ถือกฎหมายเยอะนะครับมีกฎหมาย 8-9 ฉบับ ใครก็ตามที่ถือกฎหมายเนี่ยคือถืออำนาจนะครับมีถืออำนาจไว้ในมืออำนาจในการให้คุณให้โทษในการจะอนุมัติหรืออนุญาต ซึ่ง คนไทยเนี่ยนะฮะมักจะมองผู้มีอำนาจว่าจะต้องคล้ายๆสยบยอมหรือว่าพยายามเข้าหาผู้มีอำนาจเพื่อจะได้มาสิ่งที่เป็นประโยชน์ของตัวเองซึ่งถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าฝ่ายของผู้รับบริการก็พร้อมที่จะเสนออะไรบางอย่างให้ผู้ให้บริการสนองเพื่อให้ตัวเองได้เกิดประโยชน์ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าในบ้านเราเนี่ยหน่วยงานไหนที่มีอำนาจเยอะก็จะถูกมองว่าเป็นหน่วยงานที่ไม่โปร่งใส ไม่สุจริตมี channel พิเศษซึ่งอันเนี้ยผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ในหน่วยงาน ทั้งหมดรวมถึงของอย.ด้วยนะครับก็หวังว่าถ้าเผื่อผมได้มีโอกาสได้ทำในส่วนของอย.ต่อไปก็จะต้องพยายามไม่ให้เกิดภาพพจน์อย่างนั้น ถูกไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะภาพพจน์อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยคนก็จะเชื่ออยู่ละว่าเนี่ยไปอย.นะต้องให้ ต้องยัดเงินหรือว่าต้องมีรู้จักผู้ใหญ่ถึงจะได้เร็วอะไรเงี้ยซึ่งไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นนะครับเราอยากจะให้บอกว่าเข้ามาด้วยอย.ด้วยความสบายใจ แล้วก็ถ้าเผื่อทำถูกตามขั้นตอนเนี่ยก็จะได้รับบริการที่ ถูกต้องรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพ อยากเห็นอย่างนั้นนะครับ